เรามีปัญหาเรื่องน้ำนมน้อยใช่ไหมคะ ตอนแรกเนี่ยก็ได้แค่ประมาณแค่ 2 ออนเองตอนเราให้นมลูก แต่พอหลังจากที่ทาน Max Life ขวดที่ 2 เข้าไปแล้วเนี่ยเริ่มรู้สึกคัดเต้าค่ะ พอทานขวดที่ 3 เข้าไปเนี่ยน้ำนมก็เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อคุณแม่นิกานะคะ ก็ที่สนใจผลิตภัณฑ์ของ Max Life นะคะ เพราะว่าเคยเห็นตามร้านขายยาชั้นนำทั่วไปค่ะทำให้รู้สึกมั่นใจแล้วก็ว่าสินค้าเนี่ยปลอดภัย แล้วก็เคยเห็นสรรพคุณของเขานะคะ ทางเพจ Max Life ทำให้ตัดสินใจเลือกบริโภคค่ะ ก็พอดีว่ามีปัญหาเรื่องน้ำนมน้อยค่ะ ไม่พอสำหรับลูกรับประทาน ทีนี้ก็เลยมาศึกษาข้อมูลของ Max Life นะคะ เขามีส่วนผสมหลักคือตังกุย มีหัวปลีแล้วก็ฟักทองเนี่ย ซึ่งแบรนด์เขาเนี่ยส่วนผสมตังกุยหลักเนี่ยไม่ซ้ำกับแบรนด์อื่นในท้องตลาดเลยนะคะ ก็เลยมีความสนใจแล้วก็อยากที่จะลองดู และอีกอย่างนึงนะคะ การผลิตของเขาเนี่ยใช้ความร้อนต่ำทำให้สารอาหารอยู่ครบถ้วนทำให้เลือกที่จะบริโภคค่ะ เรามีปัญหาเรื่องน้ำนมน้อยใช่ไหมคะ ตอนแรกเนี่ยก็ได้แค่ประมาณแค่ 2 ออนเองตอนเราให้นมลูก แต่พอหลังจากที่ทาน Max Life ขวดที่ 2 เข้าไปแล้วเนี่ยเริ่มรู้สึกคัดเต้าค่ะ พอทานขวดที่ 3 เข้าไปเนี่ยน้ำนมก็เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ